โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสนอ สารานุกรมไทยฉบับผู้สูงวัย คุณค่าของผู้สูงวัยไทย คุณค่าของผู้สูงวัยไทยนั้นสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกค่ะ คุณค่าในการเป็นแหล่งของทักษะความรู้และประสบการณ์ชีวิต คุณค่าของผู้สูงวัยไทยในการเป็นแหล่งของทักษะความรู้และประสบการณ์ชีวิตหมายถึงคุณค่าในเชิงบวกของผู้สูงวัยในการเป็นแหล่งสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานจนก่อให้เกิดเป็นความรู้ที่มีคุณค่าเนื่องจากทำงานและสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานผู้สูงวัยในสังคมไทยยุคเกษตรกรรมจึงได้รับความเคารพนับถือเพราะเหตุผลข้างต้น นอกจากนี้ผู้สูงวัยยังเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาในการประกอบกิจกรรมต่างๆของครอบครัว ชุมชน และหน่วยงานที่เคยทำงานมาก่อน โดยในระดับครอบครัวไทยในสมัยที่เป็นครอบครัวขยาย ผู้สูงวัยจะเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ และมีอำนาจสิทธิขาดในการถือครองทรัพย์สินในครอบครัวที่ก่อให้เกิดผลผลิตในทางเศรษฐกิจ เช่น ที่ดิน เงิน ทอง ผู้สูงวัยไทยในสมัยนั้นจึงมีคุณค่าอันเนื่องมาจากการเป็นแหล่งของทักษะ ความรู้ และเป็นผู้มีอำนาจ ประสบการณ์สูง รวมถึงความชำนาญที่สามารถถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลังได้ เมื่อเข้าสู่ยุคของการเป็นสังคมอุตสาหกรรม บทบาทของผู้สูงวัยไทยจะลดลง เนื่องจากเป็นสังคมที่ทันสมัย และมีความเป็นสังคมเมืองมากขึ้น สภาวะเช่นนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านโครงสร้างครอบครัวไทยอย่างมีนัยยะสำคัญ จากครอบครัวขยาย ซึ่งคนหลายรุ่นอยู่ร่วมกันได้กลายเป็นครอบครัวเดี่ยว เมื่อลูกหลานเข้ามาทำงานในเมือง และมีครอบครัวก็สร้างครอบครัวของตนเองทำให้ผู้สูงวัย ซึ่งไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน ไม่มีสถานะเป็นหัวหน้าครัวเรือน ในลักษณะครอบครัวขยายอีกต่อไปผู้สูงวัยจึงสูญเสียอำนาจในการจัดการดูแลทรัพย์สมบัติ และกลายเป็นผู้ที่ต้องอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของลูกหลานแทน และยังมีผู้สูงวัยที่มีรายได้จากการเกษียณอายุงาน และยังคงอยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญ เช่น ผู้ที่เคยรับราชการมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งเกษียณอายุยังเป็นกลุ่มผู้สูงวัยที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีกว่าผู้สูงวัยกลุ่มอื่น ที่ไม่มีรายได้จากบำเหน็จบำนาญ และยังคงสถานะคล้ายในยุคก่อนระดับหนึ่งการเปลี่ยนบทบาทของผู้สูงวัยมีสาเหตุหลากหลายประการด้วยกันค่ะ เช่น การเป็นสังคมอุตสาหกรรม ความเป็นเมือง ความทันสมัย เทคโนโลยีสมัยใหม่ ตลอดจนช่องว่างระหว่างวัยที่เกิดขึ้น ปัจจัยต่างๆ ล้วนทำให้ระบบความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเปลี่ยนไป บทบาทของผู้สูงวัยลดลงเนื่องจากสูญเสียอำนาจการตัดสินใจ อีกทั้งรูปแบบภาระความรับผิดชอบในทางเศรษฐกิจและการเงินในครอบครัว อำนาจในการควบคุมดูแลลูกหลานก็เปลี่ยนไป รวมไปถึงความรู้ประสบการณ์ ทักษะและความชำนาญของผู้สูงวัยที่สั่งสมมาก็ด้อยคุณค่าลง เมื่อการศึกษาและเทคโนโลยีสมัยใหม่มีความก้าวหน้ามากขึ้นทำให้คุณค่าในการเป็นแหล่งความรู้ ทักษะประสบการณ์ที่ผู้สูงวัยมีอยู่อาจเป็นสิ่งล้าสมัย ปัจจัยเหล่านี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ผู้สูงวัยจะรับรู้ถึงการสูญเสียคุณค่าของตนเอง รู้สึกสูญเสียเกียรติยศเกียรติภูมิ และความภาคภูมิใจ หากผู้สูงวัยนั้นอยู่ในสังคมที่มีอัตราการพัฒนาไปสู่ความเป็นสมัยใหม่ และมีความเป็นสังคมเมืองมากขึ้น ในเชิงหลักการแล้ว องค์ความรู้และประสบการณ์ที่ผู้สูงวัยได้สั่งสมจนเป็นผู้มีความรอบรู้หรือทักษะความเชี่ยวชาญสูงยังเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของผู้สูงวัยเอง ครอบครัว สังคมที่ยังคงสืบทอดไว้ก็คือยังยอมรับว่าผู้สูงวัยเปรียบเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภูมิปัญญาเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนื่องจากภูมิปัญญาที่ผู้สูงวัยได้เรียนรู้สั่งสมและสืบทอดมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันยังคงพบเห็นได้ในสังคมไทยมีหลายด้าน เช่น ด้านเกษตรกรรม หัตถกรรม การแพทย์แผนไทย การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน การจัดการกองทุนและวิสาหกิจชุมชน ศิลปะ ภาษา และวรรณกรรมท้องถิ่นแนวคิดเชิงปรัชญา ศาสนา ประเพณี โภชนาการของแต่ละภูมิภาค การนำเอาคุณค่าของผู้สูงวัยในด้านการเป็นแหล่งของทักษะ ความรู้และประสบการณ์ชีวิตมาถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง จึงยังคงเป็นความจำเป็น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี ได้แก่ การบอกเล่า การบรรยายด้วยคำพูด การสาธิตเป็นตัวอย่าง การปฏิบัติหรือลงมือทำ การถ่ายทอดผ่านสื่อ การจัดแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้ ตลาดนัดภูมิปัญญา การแสดงพื้นบ้าน หรือการบันทึกองค์ความรู้ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในรูปแบบตำรา นิทาน วีดิทัศน์ แถบบันทึกเสียง หรือเผยแพร่ในเว็บไซต์ คุณค่าของผู้สูงวัย คุณค่าของผู้สูงวัยประการถัดมาได้แก่คุณค่าทางจิตใจ เป็นที่ปรึกษาปัญหาและเป็นแบบอย่างให้แก่สังคม ในสังคมไทยเราผู้สูงวัยจะเป็นศูนย์รวมด้านจิตใจของลูกหลาน และเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดู ส่งให้ศึกษาเล่าเรียน และให้การดูแลจนกว่าลูกหลานสามารถพึ่งพาตนเองได้ แม้ว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนไปตามพัฒนาใหม่ค่ะ แม้ว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนไปตามการพัฒนาสู่ความทันสมัย เป็นเหตุให้ลูกหลานจำเป็นต้องเข้ามาทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในเมือง แต่เมื่อถึงเทศกาลสำคัญสำคัญก็มักจะกลับไปหาพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่และผู้สูงวัยตามภูมิลำเนาของตน เนื่องด้วยผู้สูงวัยเหล่านั้นยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกหลานนั่นเองในแง่ของคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งสะท้อนได้จากหลายๆวลีที่กล่าวถึงผู้สูงวัย เช่น ผู้สูงวัยเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานได้รับความอบอุ่น มั่นคง และเป็นที่พึ่งพาได้ รวมถึงให้คำปรึกษาแนะนำที่เกิดจากประสบการณ์ เมื่อลูกหลานประสบกับปัญหา ต้องการกำลังใจและคำแนะนำโดยทั่วไปผู้สูงวัยที่อยู่ในครอบครัว ซึ่งมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีหรือผู้มีรายได้เป็นของตนเอง ลูกหลานจะไม่รู้สึกว่าผู้สูงวัยเป็นภาระ แม้ในยามช่วงปลายของวัย ซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ลูกหลานก็ยังคงต้องการให้ผู้สูงวัยมีอายุที่ยืนยาวจนกระทั่งหมดอายุขัย เพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนในครอบครัว และเป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกหลาน ประการถัดมาได้แก่ คุณค่าในการทำรงรักษาขนบประเพณีไทย ผู้สูงวัยที่เกิดและเติบโตมากับขนบประเพณีที่สืบทอดกันมาในถิ่นกำเนิด และสืบทอดต่อมาในระดับสังคมและประเทศ เช่น การบวชซึ่งมีการขานนาค การเวียนรอบโบสถ์ก่อนเข้าพิธีกรรม การบวช การแต่งงานซึ่งมีการสู่ขอ การมั่น การแห่ขันหมาก หรือประเพณีสงกรานต์ ลอยกระทง อันเป็นเอกลักษณ์ไทยที่สืบทอดกันต่อมา ผู้สูงวัยจะให้ความสำคัญต่อขนบประเพณีไทยว่าเป็นสิ่งที่พึงอนุรักษ์และสืบสานไว้ให้คู่กับสังคมไทย เพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยไว้ให้นานที่สุด ผู้สูงวัยเป็นผู้ทำรงรักษาขนบประเพณีไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่คนรุ่นหลังควรให้ความสำคัญ และต้องจัดให้มีกิจกรรมที่จะสืบสานขนบประเพณีไว้โดยให้ผู้สูงวัยได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดให้คำแนะนำหรือชี้แนะ และเป็นผู้มีบทบาทหรือเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมเหล่านั้นอย่างสมเกียรติด้วย ขอขอบคุณข้อมูลสารานุกรมไทยฉบับผู้สูงวัย โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร